กรรมให้ผลตามหน้าที่ มนุษย์ทุกคนที่เกิดมาบนโลกนี้ล้วนไม่รู้ว่าเกิดมาทำไมพร้อมกับความสงสัยในฐานะทางสังคมและก็ทางเศรษฐกิจ เนื่องจากแต่ละคนที่เกิดมามีความแตกต่างกันบางคนเกิดมารวยบางคนเกิดมาลำบากยากจน บางคนเกิดมาพิการบางคนเกิดมาสวยบางคนเกิดมาขี้เหร่และก็ไม่รู้ว่าเมื่อเกิดมาแล้วจะตายเมื่อไหร่จะตายด้วยเหตุใดตายแล้วจะไปอยู่ที่ไหน มนุษย์ทุกคนจึงมีชีวิตอยู่ด้วยความไม่รู้และก็ความสงสัยในชีวิตทั้งสิ้น จึงมักจะมีนักจิตวิทยาและนักวิทยาศาสตร์จำนวนไม่น้อยที่ก็พยายามจะอธิบายความหมายของคำว่าชีวิตและพยายามศึกษาเพื่อให้เข้าใจชีวิตรวมทั้งพยายามจะทำความเข้าใจพฤติกรรมการแสดงออกต่างๆของมนุษย์ว่าทำไมจึงมีพฤติกรรมเช่นนี้มีอะไรเป็นตัวเร้าหรือตัวกำหนดแล้วก็พยายามจะสร้างทฤษฎีเกี่ยวกับชีวิตในแง่มุมต่างๆเพื่ออธิบายพฤติกรรมของมนุษย์ แต่แท้ที่จริงคำตอบเกี่ยวกับชีวิตมนุษย์นั้นมีกล่าวเอาไว้อย่างชัดเจนในพระพุทธศาสนา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเป็นผู้ศึกษาความเป็นจริงของชีวิตมานับภพนับชาติไม่ถ้วนจนกระทั่งพระองค์ตรัสรู้และก็ค้นพบหนทางการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องปลอดภัยและก็ตรงต่อเป้าหมายของการเกิดมาเป็นมนุษย์คือการทำพระนิพพานให้แจ้งเพราะฉะนั้นมนุษย์ทุกคนจึงควรเข้ามาศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างจริงจังเพื่อจะได้รู้และก็ทำความเข้าใจที่ถูกต้องอย่างถ่องแท้ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ เพราะผู้ที่ไม่มีความรู้ทางพระพุทธศาสนาเลย ก็จะได้รับรู้คำตอบของชีวิตเมื่อตายจากโลกนี้ไปแล้วซึ่งการเรียนรู้ในตอนนั้นก็ไม่สามารถกลับมาแก้ตัวด้วยการสร้างกุศลกรรมได้อีกดังนั้นทุกคนจึงควรหันมาศึกษาคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างจริงจังและก็นำไปปฏิบัติเพื่อการสร้างสมกุศลกรรมให้ยิ่งขึ้นแล้วในที่สุดก็จะพบแต่ความสุขความสำเร็จที่แท้จริงตลอดกาลนาน ดังนั้น จะกล่าวถึงเรื่องกรรมที่ให้ผลในลักษณะที่ปรากฏออกมาแตกต่างกันเพื่อแสดงถึงการจำแนกกรรมออกเป็นส่วนๆทำให้เรื่องของกรรมที่ดูสลับซับซ้อนนั้นน่ะง่ายต่อการเรียนรู้ง่ายต่อการทำความเข้าใจและก็ช่วยให้เห็นภาพรวมของการให้ผลของกรรมได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ซึ่งประเภทของการให้ผลของกรรมนี้ มีปรากฏอยู่โดยจำแนกให้ผลของกรรมเอาไว้หลายอย่าง ได้แก่กรรมสิบเอ็ดอย่าง กรรมสิบหกอย่าง กรรมสิบสองอย่างตามแนวทางแห่งปฏิสัมภิทามรรคซึ่งในเนื้อหาที่จะศึกษานี้ก็ได้กล่าวถึงกรรมสิบสองอย่างโดยแบ่งการให้ผลของกรรมออกเป็นสามหมวด ตามลักษณะการให้ผลของกรรมที่แตกต่างกัน การให้ผลของกรรมหมวดแรกที่จะกล่าวถึงนี้ภาษาบาลีเรียกว่า กิจจจตุกะ ซึ่งก็เป็นกรรมที่ให้ผลตามหน้าที่หรือหน้าที่ของกรรมที่จะต้องให้ผลกับบุคคลที่กระทำอกุศลกรรม หรือกุศลกรรมเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นกรรมหนักหรือไม่ใช่กรรมหนักก็ตามย่อมจะมีอำนาจหน้าที่ในการให้ผลซึ่งกรรมให้ผลตามหน้าที่นี้ แยกเป็นสี่ประเภทก็คือประเภทที่หนึ่งชนกกรรม ได้แก่กรรมที่นำไปเกิด ประเภทที่สองอุปถัมภกกรรมก็ได้แก่กรรมที่คอยสนับสนุน ประเภทที่สาม อุปปีฬกกรรมได้แก่กรรมที่บีบคั้น ประเภทที่สี่ อุปฆาตกรรม ก็ได้แก่กรรมที่ตัดรอน ซึ่งกรรมทั้งสี่ประเภทนี้จะให้ผลตามหน้าที่ ดังนี้ ประเภทที่หนึ่งชนกกรรมความหมายของคำว่าชนกกรรมชนกกรรมหมายถึงกรรมที่ทำหน้าที่นำสัตว์ไปเกิดในภพภูมิต่างๆเพราะการที่สัตวโลกจะเกิดขึ้นมาได้ในภพสามเช่นสัตว์เดรัจฉานมนุษย์เทวดาเป็นต้นย่อมเกิดขึ้นด้วยอำนาจแห่งชนกกรรมทั้งสิ้น ลักษณะของชนกกรรม อาจเปรียบเทียบชนกกรรมเหมือนมารดาผู้ให้กำเนิดบุตรเพราะมารดาย่อมมีหน้าที่ให้กำเนิดบุตรชนกกรรมก็เช่นกันมีหน้าที่เพียงนำสัตว์ทั้งหลายให้เกิดขึ้นเท่านั้นพอสัตว์นั้นเกิดแล้วก็หมดหน้าที่ของชนกกรรม นอกจากนี้ชนกกรรมยังทำหน้าที่ในการตกแต่งสัตว์ในแต่ละภพภูมิให้มีอวัยวะแตกต่างกันเช่นตาหูจมูกปากแขนขาให้เหมาะสมกับภาวะของสัตว์แต่ละประเภทในแต่ละภพภูมิเช่นว่าเกิดเป็นคนก็ต้องมีลักษณะอย่างนี้เกิดเป็นสัตว์ชนิดนี้ต้องมีรูปร่างลักษณะอย่างนี้นอกจากนี้การที่สัตวโลกมีสภาพแตกต่างกันเช่นร่างกายพิกลพิการหรือสมบูรณ์แข็งแรงรูปร่างงดงามหรืออัปลักษณ์เกิดมาในตระกูลสูงหรือต่ำ ฉลาดหรือโง่ร่ำรวยหรือยากจนล้วนเกิดจากชนกกรรมที่ให้ผลในคราวเดียวกับที่นำไปเกิดด้วยเช่นกัน ชนกกรรมจึงเป็นใหญ่ในการนำสัตว์ไปเกิดกรรมอื่นจะมาแทรกแซงแย่งทำหน้าที่ไม่ได้เพราะชนกกรรมทำหน้าที่ตามลำพังในขณะนั้นเปรียบเสมือนมารดากำลังคลอดทารกย่อมทำหน้าที่คลอดเพียงคนเดียวคนอื่นจะมาแย่งหน้าที่คลอดร่วมด้วยในขณะนั้นไม่ได้ ชนกกรรมมีอยู่สองฝ่าย ชนกกรรมฝ่ายที่เป็นอกุศลและชนกกรรมฝ่ายที่เป็นกุศล ชนกกรรมฝ่ายที่เป็นอกุศลนั้นเมื่อทำหน้าที่นำให้สัตว์ไปเกิดย่อมผลักดันให้ไปเกิดในทุกขติภูมิก็คืออบายภูมิทั้งสี่ก็จะมีนรกเปรตอสุรกายและก็สัตว์เดรัจฉาน ส่วนชนกกรรมที่เป็นฝ่ายกุศลนั้นเมื่อทำหน้าที่นำให้สัตว์ไปเกิดก็ย่อมผลักดันให้ไปเกิดในสุคติภูมิเป็นต้น กรรมที่ทำหน้าที่ข้อที่สอง คืออุปถัมภกกรรม อุปถัมภกกรรมก็หมายถึงกรรมที่ทำหน้าที่อุปถัมภ์ค้ำชูกรรมอื่น คือการเข้าไปค้ำชูกรรมของสัตว์ทั้งหลายที่ไปเกิดในภพภูมิต่างๆ ให้ได้รับความทุกข์และความสุขตามสมควรแก่กรรมของตน จากความหมายข้างต้น จึงอาจจะเปรียบอุปถัมภกกรรม เป็นเสมือนวีรบุรุษที่คอยช่วยเหลือมนุษย์ให้มีแต่ความสุข หรือเป็นเสมือนผู้ร้ายที่คอยซ้ำเติมแล้วก็ทำให้มนุษย์เดือดร้อนเป็นทุกข์ เพราะอุปถัมภกกรรมมีหน้าที่ช่วยอุปถัมภ์สนับสนุนชนกกรรม คือสนับสนุนสัตว์ทั้งหลายที่ไปเกิดในภพภูมิต่างๆ ให้ได้รับความทุกข์และความสุขตามสมควรแก่กรรมของตน ถ้าชนกกรรมแต่งให้สัตว์เกิดมาดี อุปถัมภกกรรมก็จะสนับสนุนให้ดียิ่งขึ้นไป แต่ถ้าชนกกรรมแต่งสัตว์ให้เกิดมาไม่ดี อุปถัมภกกรรมก็จะสนับสนุนหรือซ้ำเติมให้สัตว์นั้นย่ำแย่ หรือทุกข์ยากลำบากยิ่งขึ้นไปอีก อุปถัมภกกรรมก็แบ่งเป็นสองฝ่าย ก็คือฝ่ายอกุศลและฝ่ายกุศล ถ้าเป็นฝ่ายอกุศลก็จะทำหน้าที่อุปถัมภ์กรรมที่เป็นอกุศลให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยที่จะทำหน้าที่บันดาลให้เจ้าของกรรมประสบกับความวิบัติ พบกับอุปสรรคความขัดข้องในชีวิตอยู่เสมอ มีความอับโชคตลอดชีวิต ส่วนอุปถัมภกกรรมฝ่ายกุศล ก็จะทำหน้าที่อุปถัมภ์กรรมที่เป็นกุศลให้เจริญยิ่งขึ้น เพื่อให้เจ้าของกรรมดีนั้นประสบกับความสุขความเจริญในชีวิตตลอดไป กรรมที่ทำหน้าที่ข้อที่สาม อุปปีฬกกรรม ความหมายของอุปปีฬกกรรม หมายถึงกรรมที่ทำหน้าที่บีบคั้น เบียดเบียนสุขและทุกข์ของกรรมอื่นที่มีสภาพตรงกันข้ามกับของตน ลักษณะของอุปปีฬกกรรม จากความหมายข้างต้นจะเห็นว่า อุปปีฬกกรรมจะช่วยคอยตัดรอนผลของกรรมอื่น แล้วให้ผลด้วยตนเอง โดยจะบีบคั้นเบียดเบียนชนกกรรม และอุปถัมภกกรรม เช่น ถ้าหากว่าชนกกรรม แต่งสัตว์ให้เกิดมาดี อุปถัมภกกรรม ก็สนับสนุนให้สัตว์นั้นดียิ่งขึ้น เจริญยิ่งขึ้น แต่อุปปีฬกกรรมนี้จะทำหน้าที่บีบคั้นเบียดเบียนสัตว์นั้นให้ลำบากให้ตกต่ำ แต่หากว่าชนกกรรมแต่งสัตว์ให้เกิดมาไม่ดี และอุปถัมภกกรรมก็เข้าสนับสนุนซ้ำเติมให้สัตว์นั้นตกต่ำและลำบากยิ่งขึ้น ในขณะที่อุปปีฬกกรรมจะทำหน้าที่เป็นปฏิปักษ์กับชนกกรรมและอุปถัมภกกรรม คือจะเข้าไปสนับสนุนช่วยเหลือสัตว์นั้นให้มีความสุขความเจริญ อุปปีฬกกรรมก็แบ่งออกเป็นสองฝ่ายเช่นกัน ถ้าเป็นอุปปีฬกกรรมฝ่ายอกุศลกรรม ก็ย่อมทำหน้าที่เบียดเบียนทำร้ายความสุขความเจริญแก่เจ้าของกรรม แล้วบันดาลให้เขาได้รับความทุกข์ความเสื่อมอันเป็นผลของตนต่อไป ส่วนอุปปีฬกกรรมฝ่ายกุศลก็ย่อมทำหน้าที่เบียดเบียนทำร้ายกรรมชั่วที่ให้ผลเป็นความทุกข์ความเสื่อมไม่ให้ส่งผลแล้วบันดาลให้เจ้าของกรรมนั้นได้รับความสุขความเจริญ กรรมที่ทำหน้าที่ข้อที่สี่คืออุปฆาตกกรรม ความหมายของอุปฆาตกกรรมก็คือหมายถึงกรรมที่มีหน้าที่เข้าไปฆ่าหรือเข้าไปตัดรอนกรรมอื่นๆที่มีสภาพตรงกันข้ามกับตนให้สิ้นลงอย่างเด็ดขาดจึงมีชื่อเรียกกรรมนี้อีกอย่างหนึ่งว่า อุปัจเฉตกรรมซึ่งแปลว่ากรรมที่เข้าไปตัด จากความหมายข้างต้นอาจเปรียบอุปฆาตกกรรมเสมือนบุรุษผู้กำลังจะยิงลูกศรที่สามารถไปได้ไกลประมาณแปดอสุภะก็คือสิบสี่เส้น ในขณะนั้นก็มีบุรุษอีกคนหนึ่งถือค้อนยกขึ้นคอยสกัดหน้าลูกศรนั้นไว้ทำให้ไม่สามารถที่จะยิงลูกศรออกไปได้จนถึงที่หมายและก็ให้หมดประสิทธิภาพตกลงอย่างพื้นดิน อุปฆาตกกรรมก็เช่นกันเมื่อใดที่ตามมาทันก็ย่อมทำหน้าที่ของเขาเข้าไปฆ่าเข้าไปตัดรอนกรรมอื่นไม่ให้ผลอย่างเด็ดขาดแบบปัจจุบันทันด่วน อุปฆาตกกรรมจึงเป็นปฏิปักษ์หรือตรงข้ามกับชนกกรรมและก็อุปถัมภกกรรมแต่จะสนับสนุนอุปีฬกกรรมโดยจะทำหน้าที่เข้าไปฆ่ากรรมอื่นที่ชนกกรรมและอุปถัมภกกรรมแต่งไว้เช่นชนกกรรมชักนำให้มาเกิดเป็นมนุษย์ผู้โชคดีโดยเกิดเป็นลูกเศรษฐีมีปัญญาและก็หน้าตาดี อุปถัมภกกรรมก็สนับสนุนให้เขานั้นเป็นที่รักใคร่ของคนทั้งหลายทำอะไรก็ล้วนแล้วแต่ประสบความสำเร็จ แต่อุปฆาตกกรรมจะเข้าไปทำการตัดรอนเช่นทำให้ล่มจมหรือเสียชีวิตเป็นต้น ในทางตรงกันข้ามถ้าชนกกรรมชักนำให้สัตว์เกิดมาในตระกูลต่ำอุปถัมภกกรรมก็สนับสนุนให้มีความลำบากแร้นแค้นหนักเข้าไปอีก แต่ทันทีที่อุปฆาตกกรรมให้ผลก็ทำให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นผิดหูผิดตาเช่นได้รับการยอมรับในสังคมประสบผลสำเร็จในชีวิตเป็นต้น มาดูความแตกต่างกันของอุปีฬกกรรมกับอุปฆาตกกรรม อุปีฬกกรรมก็คือกรรมที่ทำหน้าที่เบียดเบียนกรรมอื่นที่มีสภาพตรงกันข้ามแต่อุปีฬกกรรมจะค่อยๆเบียดเบียนอย่างช้าๆไม่รวดเร็วฉับพลันเช่นถ้าเป็นอุปีฬกกรรมฝ่ายอกุศลเมื่อตามมาทันย่อมเข้าเบียดเบียนกุศลกรรมของมนุษย์ให้ค่อยเป็นให้ค่อยไปให้ค่อยๆหมดสิ้นไป ทำให้คนนั้นสิ้นความสุขความเจริญสิ้นทรัพย์สมบัติไปอย่างช้าๆซึ่งไม่ได้ตัดอายุ ส่วนอุปฆาตกกรรมเมื่อตามมาทันย่อมทำหน้าที่เข้าไปฆ่าเข้าไปตัดกรรมที่มีสภาพตรงกันข้ามกับตนให้เด็ดขาดในปัจจุบันทันด่วนไม่ชักช้าเหมือนอุปีฬกกรรม เช่นถ้าเป็นอุปฆาตกกรรมฝ่ายอกุศลเมื่อตามมาทันก็ย่อมเข้าไปตัดกุศลกรรมของมนุษย์ในทันทีทันใด ทำให้คนนั้นสิ้นเนื้อประดาตัว ทรัพย์สมบัติพินาศย่อยยับ และก็จะทำให้หมดสิ้นอายุไข ไปบังเกิดในอบายภูมิได้ ทั้งๆที่ได้สร้างบุญมาอย่างมากมาย อุปฆาตกรรมก็มีอยู่สองฝ่ายเช่นกัน ก็คือฝ่ายที่เป็นกุศลและฝ่ายที่เป็นอกุศล ฝ่ายที่เป็นอกุศลเมื่อตามมาทันก็ทำหน้าที่เข้าไปฆ่ากุศลกรรมให้สิ้นลงทันทีไม่ให้เหลือเลย อุปฆาตกรรมฝ่ายกุศล เมื่อตามมาทันย่อมทำหน้าที่เข้าไปฆ่าอกุศลกรรมของบุคคลนั้นให้สิ้นลงอย่างเด็ดขาดเหมือนกัน ถึงแม้บุคคลนั้นจะทำบาปมาตลอดชีวิต สรุปความว่ากิจจจตุกะก็คือประเภทกรรมที่ทำหน้าที่ของแต่ละกรรม ถ้าหากจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพของแต่ละกรรมชัดเจนยิ่งขึ้นนั้น อาจจะเปรียบชนกกรรมเสมือนพี่ใหญ่ เปรียบอุปถัมภกกรรมเหมือนน้องที่เชื่อฟังพี่ทุกอย่าง ส่วนอุปีฬกกรรมและอุปฆาตกกรรมเปรียบเสมือนน้องที่ไม่เชื่อฟังพี่ มีความคิดเป็นของตนเอง ไม่ทำตามในสิ่งที่พี่สอนหรือบอกให้ทำ แต่อุปีฬกกรรมนั้นจะค่อยๆไม่ทำตามในสิ่งที่พี่สอนหรือบอก ซึ่งผิดกับอุปฆาตกกรรมที่ตรงไปตรงมา คือไม่ทำตามในสิ่งที่พี่สอนหรือบอกอย่างเห็นได้ชัดเจนมากกว่า ที่เปรียบเทียบเช่นนี้ก็เพราะว่าชนกกรรมคือกรรมที่นำสัตว์ไปเกิด โดยมีอุปถัมภกกรรมคอยสนับสนุนแล้วก็ทำตามชนกกรรม คือถ้าชนกกรรมนำสัตว์ไปเกิดดี อุปถัมภกกรรมก็จะสนับสนุนในสิ่งที่ดีตามที่ชนกกรรมนำไป ส่วนอุปีฬกกรรมและอุปฆาตกกรรมจะให้ในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับชนกกรรม คือถ้าชนกกรรมนำสัตว์ไปเกิดดีมีฐานะดี อุปีฬกกรรมและอุปฆาตกกรรมก็จะเข้าไปทำให้สัตว์เจ็บป่วย ไม่สามารถใช้ทรัพย์นั้นได้ ให้ชีวิตไม่มีความสุขเป็นต้น แต่อุปีฬกกรรมจะเหมือนเชื้อโรคที่สะสมอยู่ในร่างกาย ที่จะค่อยๆบั่นทอนให้ร่างกายนั้นทรุดลงเรื่อยๆ กล่าวคืออุปีฬกกรรมเมื่อส่งผลจะค่อยๆส่งผลอย่างช้าๆ จนบุคคลนั้นย่อยยับ ส่วนอุปฆาตกกรรมจะให้ผลในทันทีทันใด ไม่มีการลังเล ซึ่งอาจทำให้บุคคลนั้นย่อยยับทั้งทรัพย์สินและชีวิต เพราะฉะนั้นเราจึงไม่ควรประมาทในการดำเนินชีวิต ต้องหมั่นสั่งสมบุญทุกๆบุญอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง อย่าได้เผลอไปทำบาปอกุศล พร้อมกับทำใจให้ใส แล้วก็นึกถึงบุญกุศลที่ตนได้ทำเอาไว้ตลอดเวลาให้ได้ ทั้งวัน ก็จะทำให้บาปอกุศลที่จะมาตัดรอนชีวิตและทรัพย์สิน ไม่ได้ช่องในการส่งผล แต่กลับจะทำให้บุญกุศลส่งผลให้เรานั้นมีชีวิตที่รุ่งเรืองมีความสุขยิ่งขึ้นไป จนกว่าจะหมดกิเลสเข้าสู่พระนิพพาน เชกเช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวกทั้งหลาย